สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาพารวยได้เดินทางมาวัด คำปะกังค่ะพี่น้อง เพื่อมา ดูหมอลำนำแล้วก็แวะมาเฮ็ดบุญนำค่ะ เดี๋ยวน้องจาสิพามาเบิ่งองค์ปู่องค์ย่านะคะปู่องค์ดำ แสนสิริจันทราแล้วก็อีกองค์หนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบริเวณงานก็ประมาณนี้เด้อ แล้วก็สิมีพระศิวลีค่ะเพิ่นเอาพระศิวลีมา ประทับ อยู่ใกล้กับปู่องค์ดำ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้องจามาตะเว้นเพราะว่ามืดแล้วน้องจาบ่สะดวกน้องจาเลยมาตั้งแต่เว้นเพื่อมาไหว้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วก็ อีกองค์หนึ่งค่ะ เป็นคู่กันค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง อยู่วัดบ้านคำปะกังเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงมาชมหมอลำ แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอาการเฮ็ดบุญคือการให้ หากเขาทำลงไปใจนั่นบ่มองคุณ ผลของการทำบุญแม่นสิเฮ็ดหน่อยๆผลพลอยได้ก็แม่นหลายเด้อค่ะการทำบุญคือการให้หากเขาทำลงไปใจเขานั่นมองคุณ ผลของการทำบุญแม่นสิเฮ็ดทอฟ้าผลานั่นก็บ่มีเด้อค่ะ
ประชาชนก็ทยอยมาทำบุญก่อนที่ชมหมอลำมื้อแลง
บุ้ย
เจ็บบ่แม่
เห็นบ้านเพิ่นคือแหลม
เจ็บขาบ่แม่เจ็บเท้าบ่มันแหลมเนาะ ขนาดหนูใส่ถุงเท้าหนูยังเจ็บแม่
เห็นบ้านเพิ่นแหลมบ่เห็นบ้านเพิ่น
แม่มาแตะบ้านใดเนี่ย
ตาน้องบ่เงินทางเลยพอไล่
น้องมาเงินแหม่พูน้องมาเงิน
จักโลแม่มาเนี่ย
ไปเนาะ ห้อยบ่
10กว่าจะดอก
ไป
โอ้ยมันยังซ้ำนี่
ตาบ้านเฮามาเป่าไล่ก็13
30บ่แม่
14โล
สิบ่30โลบ่เนาะเพราะว่า
แม่นประวานพุ่นละ 34
บาดจากเป่าไล่มานี่จักโล
อันสิมาเบิ่งหมอลำหรือตั้งใจมาเฮ็ดบุญนี่
สาธุสาธุนะคะนำองค์ปู่องค์ดำไปตั้งหน้าร้านเลยนะคะสาธุให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
อันมาเฮ็ดบุญเฮียนวัดเพิ่นอันนี้ อยากมาเฮ็ดมาเบิ่งก่อน
อ๋อเมื่อวานบ่ได้มาบ่เมื่อวานบ่ได้มา
ค้าขายร่ำรวยนะคะ
มาเบิ่งมาบ่
โดยเฉพาะนะคะเมื่อวานนี้เอามาลง
เมื่อวานบ่ได้มาบวงสรวงแม่นบ่
บ่จักแมวเห็นทงอยู่
24 องค์นะคะหมด
ก็เลยมา
ว่าบ้าน
เกลี้ยงโต๊ะ
เฮ็ดบุญ
เลยบ่ได้แวะมาไกลเลย
นะคะให้ลงหล่อนำมาอีกนะคะ
มาฟังหมอลำนำ
มันนี่เลยนั่นมา
ตั้งใจมาฟังหมอลำบ่เนาะแม่หนูว่า
บ่รู้จักหมอลำเด้เพิ่นตั้งมาก็เลยมานำมาพ่อหมอลำก็บ่เมียแล้วบัดหาเบิ่งหมอลำพร้อม
ราคานี้ไม่ได้นะคะราคาที่ลงหล่อ 2,500 นะคะ
บ่
ราคาองค์ปู่นะคะอยู่ที่ลงหล่อ
มาจากคนแม่มาจากคน
มา4-5 คนนี่ล่ะ
2,500ไม่มีขายแล้วนะคะ
อ๋อมีมาหลายคนอยู่
จ้า
ที่นี่เราให้บูชาแค่999โอ้99 บาทนี่เนาะ
เนี่ยคุณแม่เพิ่นมา
เหลือแค่ 6 องค์นะคะเหลือแค่6 องค์หมดเลยค่ะ
ไหว้ปู่ย่าให้กันพี่น้อง
ท่านไหนร้านค้าร้านไหนต้องการนะคะมาบูชาได้นะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อปู่ย่าเด้อ มาช้ายังดีกว่าไม่มา ว่าสิบ่ได้มาก็ได้มาคือเก่าบุญถึง
คนปั้นก็หล่อเหมือนคนปั้น
บุญถึงก็ได้มาคือเก่าเนาะปู่เนาะปู่จองให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดบุญมื้อวานบ่ได้มาพิธีบวงสรวงใหญ่ก็มามื้อนี้แทน ก็ได้บุญคือเก่าปู่มาหามีแต่หมู่ หมู่ใหม่ๆเพิ่นมาเฮ็ดบุญโอ้เพิ่นมาแต่ หลาย หมู่บ้านหลายอำเภอเด้อค่ะเพิ่นตั้งใจมาเพิ่นว่าเมื่อวานเพิ่นบ่รู้น้องจากะนี่ล่ะเพิ่งสะดวกมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมา บุญบารมีปู่เพิ่นก็จองมาอยู่ ก็สาธุผู้ข้าได้มีบุญวาสนามาไหว้เพิ่น ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา พิธีบวงสรวงใหญ่ ก็คือมีหมอลำค่ะหมอลำ คณะใหญ่มากเลยค่ะ แพรวพราวแสงทองแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง แสงทองฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองประมาณค่ะเวทีเพิ่นใหญ่ๆพี่น้องเลิศเลิศ
หมดแล้วค่ะเหลือแค่6 องค์นะคะ
สมฐานะเพิ่นอยู่เด้อค่ะ สมตำแหน่งเพิ่นอยู่โอ้ยินแต่เบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งเพิ่นแต่ใน YouTube ในโทรศัพท์บ่คิดว่าจะได้มาพ้อเพิ่นโตเป็นๆมื้อนี้ล่ะ แสงทองฟินแลนด์เวทีใหญ่มาก แล้วก็มาเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดอันผ้าป่าลอยฟ้าน้องจาจาพารวยธนพรสนใจเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ1ช่อ จำนวน100บาทค่ะน้องจาจาพารวย ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นช่อฟ้าว่าซั่นเพิ่นสิดึงขึ้นไป
คุณแม่อยู่ด้านหน้านะคะใครทำใจแล้วยกผ้าไตรขึ้นนะคะ
เทิงขององค์ปู่เลยเพิ่นว่าผู้ใด
หันหน้าไปทางองค์ปู่องค์ย่าหันหน้าไปทางพระศิวลีนะคะ
ช่อป่าลอยฟ้าเพิ่นว่า
จะพากล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาบิดามารดาก่อนนะคะ
พิธีกร กำลังเว้าค่ะพี่น้อง พิธีกรเพิ่นกำลังบรรยาย
อิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอบิดามารดาของข้าพเจ้ามีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงเป็นร่มโพใหญ่เป็นร่มไทรทองปกป้องคุ้มครองภัยให้ลูกตลอดไปด้วยเถิดเอาว่าตามนะคะสาธุ สาธุสาธุอันผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนทองของข้าพเจ้านี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ประดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวขอบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาองค์ปู่องค์ย่าด้วยจิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านั้นเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะเชิญเลยค่ะ วางผ้าไตรตรงโต๊ะนะคะเอาธูปเทียนทองออกเอามาลัยออกนะคะเอาแผ่นทองไปปิดขอพรขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าข้างในนะคะ มีแผ่นทองเปลวอยู่ที่ตรง ก้านธูปนะคะ เอาเข้าไปปิดขอพรองค์ปู่องค์ย่า จุดธูปค่ะมาจุดธูปด้านหน้านะคะกล่าวคำบูชาองค์ปู่องค์ย่านะคะ
คมอีหลีเนาะแม่เนาะหินเพิ่นคม นี่ค่ะพี่น้อง ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
นั่นไงจุดเทียนน่ะ เจ้าไปใส่คุณยกกระถางเห็นกระถางไหมคะโน่นกระถาง
นี่ค่ะ ประชาชนเพิ่นก็ทยอยมาเฮ็ดบุญ เพราะว่ามันยังแต่อันย่าเพิ่นชื่อว่าจังไดก่อนจ้า
อย่างน้อลืมแล้ว
อันข่อยฮู้แต่ว่าปู่ดำแสนสิริจันทราข่อยรู้อยู่แต่ว่า
ปู่ดำแสนสิริจันทานาคราชนาคราช
ย่า แต่ว่าย่า นาคราชแต่ว่าย่าเด้
เดี๋ยวไปอ่านก่อนยุทธสมุทร
<laughs> โอ้ยข่อยก็บ่รู้คือกัน ข่อยก็ลืม ปู่ดำปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชแต่ว่าย่านี่ เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งให้ก่อนเพิ่นว่า จักน้ำ
ปู่ดำแสนสิริ
จันทรา
จันทานาคราชนะคะย่า มณี ย่าศรีมณีจันทร์นะคะย่าศรีมณีจันทร์นะคะ
ย่าศรีมณีจันทร์ค่ะพี่น้องฮู้แล้ว ย่าศรีมณีจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ น้องอาจารย์กับหัวก็รู้กับเพิ่นคือกัน ย่าศรีมณีจันทร์ค่ะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชปู่ย่า
คุณแม่ด้านหน้ายกผ้าไตรขึ้นนะคะ มือเล็กไปแต่ผู้เดียวว่าสันเพิ่นว่า
ไหลคูด
ยกผ้าไตรขึ้นอธิษฐานจิตนะคะ
น้องจา
อิทังเมมาตาปิตุรัง
มาเฮ็ดอันพระปาลอยฟ้ากับเพิ่นค่ะน้องอาจารย์ก็ได้บุญอยู่เด้อ
โหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร
เฮ็ดบุญ น้องจาจาก็เฮ็ดบุญอยู่นี่ค่ะน้องจาจาพารวย
ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า
ธนัทพรสุวรรณไทยน้องจาจาพารวยช่อง
ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง
YouTube นะคะเด้อเฮ็ดผ้าป่าลอยฟ้าจำนวน 100 บาทค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกัน
เป็นร่มโพใหญ่เป็นร่มไทรทองปกป้องคุ้มกันภัยให้ลูกตลอดไปด้วยเถิดมาตามนะคะสาธุ
นี่ค่ะ
สาธุ สาธุ
ธน
อันผ้าไตรจีวร
พร
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
สุวรรณไตรน้องจาจาพารวยช่อง YouTube ทำ
ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ผ้าป่าลอยฟ้าจำนวน 100บาทอนุโมทนาสาธุบุญน้ำนองจาในเด้อพี่น้องเด้อได้บุญน้ำกัน
ประดุจดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์บูชาองค์ปู่องค์ย่าด้วยจิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ป่าลอยฟ้าอยู่ที่ก่อนพี่น้องที่ก่อน
ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบศาสนาพระศรีอานในอนาคตการ
มองทำบุญนะพี่น้องผู้ใดมากก็แวะ
เบื้องหน้านั้นเถิด
เฮ็ดบุญก่อนพี่น้องทำบุญก่อนจัง
สาธุ
ไปเบิ่ง
สาธุสาธุเชิญเลยค่ะคุณแม่
วงดนตรี
วางผ้าไตรนะคะเอา ธูปเทียนทองออกนะคะพร้อมมาลัยกรนะคะไปขอพรองค์ปู่องค์ย่าข้างในนะคะ
มีน้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่อง เจอกันคลิปหน้า ไปเบิ่งหมอลำนำกันเด้อพี่น้องแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เจอกันคลิปหน้ามื้อแลงเราเบิ่งหมอลำนำกันแสงทองฟินแลนด์เพิ่นมาฉลองของปู่องค์ดำ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะป้าปาลอยฟ้าพี่น้องสาธุนำกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะพี่น้อง